วันนี้เราจะมาค้นหาความเป็นตัวคุณว่าคุณเป็นคนประเภทไหน ด้วยคำถาม 4 ข้อค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าคำถาม 4 ข้อนะคะ เรามารู้จักเครื่องมือ MBTI ก่อนดีกว่าค่ะ ว่าคืออะไร แบบทดสอบ MBTI นะคะ ช่วยให้เราสามารถเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง และผู้อื่นมากขึ้นค่ะทำให้เราสามารถวิเคราะห์นิสัยนะคะ และพฤติกรรมว่าเราควรจัดการกับสิ่งต่างๆ อย่างไรค่ะ รวมไปถึงจัดการบริหารความสัมพันธ์กับคนรอบตัว หรือเป็นเครื่องมือนะคะที่สามารถเลือกอาชีพที่เหมาะสมให้กับตัวเองได้ค่ะ คำถามข้อแรกนะคะ คุณจะชาร์จพลังงานยังไงค่ะ ระหว่างข้อที่ 1 ชาร์จพลังงานกับตัวเอง คุณได้รับพลังงานจากการทำกิจกรรม และคิดทบทวนอยู่กับตัวเอง ให้คุณเลือก I ค่ะ ชาร์จพลังงานจากภายนอก คุณได้รับพลังงานจากการมีปฏิสัมพันธ์ และกิจกรรมกับคนรอบตัว การพบปะผู้คน ให้คุณเลือก E ค่ะ
I นะคะ introversion จะได้รับพลังงานจากการใช้เวลาคนเดียว หรือในกลุ่มเล็กๆค่ะ วิธีการทำงานมักจะรู้สึกสะดวกสบายในการทำงานอย่างเป็นส่วนตัว และคิดอย่างลึกซึ้ง ส่วนความชอบนะคะ ชอบการทำงานที่มีการคิดและการวางแผนมากกว่าการที่อยู่ในสถานการณ์ที่มีความคึกคักค่ะ E ค่ะ จะได้รับพลังงานจากการอยู่ร่วมกับคนอื่น และการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคม วิธีการทำงานของคนที่เป็น E นะคะ มักจะรู้สึกสะดวกสบายและทำงานได้ดีในสภาพแวดล้อมที่มีความคึกคัก และการติดต่อสื่อสารค่ะ ส่วนความชอบนะคะ ชอบทำงานเป็นทีม และชอบการพูดคุย
ข้อ 2 นะคะ คุณเป็นคนแบบไหน ระหว่าง คุณชอบจัดเรียงและเก็บข้อมูลที่มีพื้นฐานอยู่บนโลกความเป็นจริง สนใจสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบัน และสามารถจำรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์และความทรงจำจากอดีตได้เป็นอย่างดี ให้คุณเลือก S ค่ะ ข้อ 2 มักจะพยายามทำความเข้าใจกับข้อมูลทั้งหมดที่คุณได้รับ มองหาความเป็นไปได้ และชอบคาดเดาหรือทำนายอนาคต คุณชอบมองภาพใหญ่และคิดล่วงหน้าเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ให้คุณเลือก N ค่ะ
สำหรับ N intuition และ S ค่ะ ที่มาจาก sensing นะคะ คนที่เป็น N นะคะ วิธีการรับข้อมูลนะคะ เขาจะชอบคิดอะไรในระยะยาว มองเห็นภาพรวมและมองหาความหมายที่ซ่อนอยู่ค่ะ ส่วนความชอบนะคะ ชอบไอเดียและทฤษฎีมากกว่าข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงทันที แนวการทำงานค่ะ ชอบการสำรวจแนวคิดใหม่ๆ และการวางแผนล่วงหน้า ส่วน S นะคะ หรือ Sensing วิธีการรับข้อมูล เน้นการรับรู้ผ่านประสบการณ์ที่สัมผัสได้จริง ใช้ข้อมูลที่ชัดเจน และเป็นข้อเท็จจริงค่ะ ส่วนความชอบนะคะ ชอบรายละเอียดและข้อมูลที่เป็นจริงมากกว่าการมองเห็นภาพรวม มักจะทำงานได้ดีเมื่อมีข้อมูลที่ชัดเจน และแผนการที่เฉพาะเจาะจง
ข้อที่ 3 นะคะ เมื่อคุณต้องให้คำแนะนำกับใครสักคน คุณจะแนะนำแบบไหนระหว่าง ให้คำแนะนำที่ตรงประเด็นและเป็นประโยชน์ ให้คุณเลือก T ค่ะ ให้คำแนะนำที่คำนึงถึงอารมณ์และความรู้สึกของอีกฝ่าย ให้คุณเลือก F ค่ะ
T ค่ะ Thinking และ F Feeling ค่ะ คนที่เป็น T นะคะ ส่วนใหญ่การตัดสินใจจะใช้เหตุผลและการวิเคราะห์เพื่อการตัดสินใจค่ะ ชอบการตัดสินใจที่เป็นกลางและอิงตามข้อเท็จจริงมากกว่าความรู้สึกส่วนตัว แนวการทำงานของคนที่เป็น T นะคะ มักจะเน้นการประเมินข้อมูลและข้อเท็จจริงในกระบวนการตัดสินใจค่ะ F หรือ Feeling นะคะ การตัดสินใจจะใช้ความรู้สึกและค่านิยมส่วนตัวในการตัดสินใจค่ะ ชอบการพิจารณาความรู้สึกของผู้อื่น และผลกระทบที่อาจมีต่อคนอื่น แนวการทำงานของคนที่เป็น F นะคะ มักจะมองหาแนวทางที่สามารถรักษาความสัมพันธ์และความสมดุลในกลุ่มได้ค่ะ
ข้อที่ 4 การวางแผนจะเป็นแบบไหนมากกว่ากัน มีแผนกำหนดแบบชัดเจน ทำงานเสร็จก่อน deadline รู้สึกพึงพอใจเมื่อทำงานเสร็จสิ้นตามแผนที่วางไว้ ไม่ชอบความไม่แน่นอนหรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่จำเป็น ให้คุณเลือก J ค่ะ ชอบทำงานใกล้ๆ deadline มักจะชอบเลื่อนการตัดสินใจไปจนกว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม รู้สึกสบายใจกับความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลง ให้คุณตอบ P ค่ะ
และสำหรับคู่สุดท้ายนะคะ P perceiving และ J judging ค่ะ คนที่เป็น P นะคะ แนวการทำงานจะชอบความยืดหยุ่น และความเปิดกว้างในการทำงาน ไม่ชอบการบังคับ หรือการมีข้อกำหนดที่เข้มงวดค่ะ ชอบการปรับเปลี่ยนแผนได้ตามสถานการณ์ และมักจะท้าทายการจัดการเวลาค่ะ ส่วน J นะคะ แนวการทำงานชอบความเป็นระเบียบ การวางแผนล่วงหน้า มีแนวโน้มที่จะทำงานตามกำหนดเวลา และชอบความชัดเจน ชอบการทำงานให้เสร็จสิ้น และมีการวางแผนที่ชัดเจนล่วงหน้าค่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็รู้เกี่ยวกับ type ของตัวเองเบื้องต้น ใครสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ MBTI type อื่นๆ สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจาก MindDojo Work Hard Knowledge in Fun Workshop ค่ะ